โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าช้างกันแล้ว อ่ะคอแข็งไหม คอแข็งไหม
ไม่อยากจะพูด
ถ้าไม่ถึงสิบนะ ไม่ให้กลับบ้าน ไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่ โอ้โหแค่นี้สบายสบาย
อ่ะเออมีน้อง request ขอมา คนนี้เลย
มึนแล้ว
เริ่มมึน
ใช่เริ่มแบบไม่ไหวละ
อันนี้เริ่มมึนอันนี้โคตรมึนเลย ใครจะมองมากสาวเชียงใหม่ครับคิดดีๆคิดดีๆมึงคิดดีๆนะ
อย่าเล่นกับแสงสว่าง
มึงมึงเมาก่อนแน่นอน คิดว่าจะถึงสิบบัตรเก็ตไหม ที่ขอกลับก่อนไม่ได้อะเออ หมดแล้ว
อาการเป็นไงคะ อาการเป็นไงคะ
มีอะไรอยากบอก เอฟ ซี ไหม
ไปวัดได้บุญไปห้องคุณได้อะไร
โกมโคตร เตือนไว้เลย เดี๋ยวซ่ากับแสงสว่าง ไม่ไม่ได้ถ่าย
อ้าว
เออ
ใครชื่ออะไร
เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเรียกมันมาเรียกมันมา
ไม่ไหวแล้วพี่วะ
เออไหวเมาไหมเนี่ยไม่เมาใช่ไหม
ไม่เมาเชี่ยอะไรเรา
ไม่เมาเที่ยว รองเท้า รองเท้าอยู่ไหน รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน ดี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  โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงท่าช้างกันแล้ว อ่ะ มามาทำความรู้จักกับน้องๆกันอ่ะ แนะนำตัวหน่อย
ชื่อน้องอีฟนะคะ
น้องเอฟ
สาวเชียงราย
สาวเชียงราย มาเที่ยวท่าช้างบ่อย
ก็นานๆทีนะคะ แต่ช่วงนี้อยู่เชียงใหม่ก็เลยแบบมาเที่ยวบ่อย
โอเคอันแนะนำตัวอีกรอบหนึ่ง
ชื่ออันค่ะ อันอัน
น้องอันน้องอันมาท่าช้างบ่อยไหม
ใช่ บ่อย เหมือนบ้านหลังที่สอง
โอเค โอ้โหอะไรเหมือนบ้านหลังที่สอง
เป็นบ้านหลังที่สองไปแล้ว
แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ
แนะนำตัว
ชื่อแป้งค่ะ
เป็นสาวที่ไหนเป็นคนที่ไหน
เป็นคนเชียงใหม่เลยค่ะ
คนเชียงใหม่คอแข็งไหม
โอ้
คอแข็งไหม
ไม่อยากจะพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้กัน
พูดเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวรู้กัน
โอเคต้องรอดู
แกแนะนำตัวแล้ว เดี๋ยวดูนะว่าวันนี้เราจะกิน bucket ได้กี่ bucket ดูสาวๆว่าจะกินกันได้กี่ bucket ถ้าไม่ถึงสิบนะ ไม่ให้กลับบ้าน เออโอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show.
ช้าช้าคนละสองแก้ว คนละสองแก้ว สองแก้วนะ เออหมดแก้วหมดแก้วหมดแก้ว แก้วที่หนึ่งโอเค bucket ที่สาม
มาค่ะ
bucket หมดไหมหมดไหมหมดไหมหมดแก้ว หมดแล้ว น้องเขาหมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว
หมดแล้ว
ไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่โอ้โหแค่นี้สบายสบาย
แค่นี้สบายสบายเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูเหยือกต่อไป โอเค มาถึง bucket ที่สี่ สี่แล้วนะครับ เอามา เดินทางเลย ฮะ เฮ้ย อ่ามีน้อง request ขอมา คนนี้เลย
ไหวไหม
ไหวไหมไหว
ไหว
แก้วหมดแก้วหมด โอ้โห หนักหน่วง
แค่นี้
ไม่ไม่เบาเลยเหรอ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยผ่านไปครึ่งทาง โอเคอยู่ไหม
เริ่มมึนแล้ว
เริ่มมึน
ใช่
อันนี้
เริ่มแบบไม่ไหวละ
อันนี้เริ่มมึนอันนี้โคตรมึนเลย โคตรมึนเลย ต้องต้องคือ ใครใครจะมองหน้าสาวยังไงนะคิดดีๆคิดดีๆมึงคิดดีๆนะ
ใช่ อย่าเล่นกับแสงสว่าง
มึงมึงเมาก่อนแน่นอน
อันนี้หยดที่ห้าแล้วใช่ไหม
เรื่องที่ห้าผ่านไปครึ่งทางแล้วเมาแล้ว
เหลืออีกห้าหยดเหลืออีกห้าหยด
ยังเหลืออีกห้า bucket ห้า bucket เออ ไม่เพราะถ้าไม่หมดสิบ bucket เนี่ยเราไม่กลับ เออ ไหวไหวไหว ไหวไหม
ไหว
ไหว ไหวนะไหวนะ
ยังไหว
อ่ะน้องแก้ว เดี๋ยว น้องอิงจะติดภารกิจ ต้องต้องต้องลาไปก่อน
ต้องไปทำงานต่อค่ะ
เออน้องไปทำงานต่อ แล้วแล้วติดกันคราวหน้านะต้องโดนทำโทษ
ได้เลย
ได้เลยโอเค
จัดไป
โอเคแล้วน้องอิงค้างไว้ห้า bucket นะอย่าลืมนะ ค้างไว้ห้า bucket โอเคเดี๋ยวน้องน้องอิงจะ ไปทำธุระก่อนแล้วไว้เดี๋ยวเจอเจอน้องอิงใหม่คลิปหน้าเนาะ
ได้สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ
เราเราก็ผ่านไปหก bucket bucket ที่หก bucket ที่หก รู้สึกไงบ้างเรายัง
เอา เอา เริ่มแบบเริ่มมึนๆแล้วอ่ะ
เรา ไหวไหม
หนูรอบัตเก็ตที่สิบเอ็ด
ไม่ได้ อันนี้หกอันนี้หก เออ น้องแป้งคิดว่าจะถึงสิบ bucket ไหม
เครียดเครียด ไม่แน่ไม่แน่ไม่คิดว่าไม่แน่ เพราะว่าตอนนี้แป้งยังกึ่งๆอยู่เลย ยังไม่ไม่รู้สึกเมาเลยอ่ะ
แป้ง
มันมัน
แป้งบอกว่ายังไม่รู้สึกเมากูเมาจะอ้วก พี่ต้าเมายัง ไม่เมาแต่ไม่เหมือนเดิม ไม่เมา คิดว่าคิดว่าจะถึงสิบ bucket ไหม ที่ขอกลับก่อน ไม่ได้ ถ้าถ้าไม่ถึงสิบ bucket ห้ามกลับ อ่ะคืนนี้ยาวอ่ะคืนนี้ยาวอ่ะ เอ้ยคืนนี้ยาว คิดว่าคืนนี้จะถึงสิบ bucket ไหม
ไม่ถึง
เฮ้ยเราสู้ดิเหลือแค่สี่เหลือแค่สี่
ใช่
เออเหลืออีกสี่ bucket
โอเค
เดี๋ยวดู ว่าจะถึงหรือเปล่าถ้าถ้าไม่ถึงถ้าไม่ถึง เอาให้
เราตอบก็รออยู่
ตอนนี้ เรามาถึง bucket ที่เจ็ด ดูสภาพแต่ละคน เหลือเหลืออีกสาม ไหวไหมเหลือสาม
ไหว ไหว
ไหวไหม ไหว
ไหน
ยืนยังเซ
เก้า
ไอ้เหี้ยเมา
เริ่มเริ่มลังเลแล้วว่าจะหมดหรือเปล่า
เมา เมาตอนนี้เมาบอกเลยว่าอย่าเล่นกับแสงสว่างท่าทาง
ชีวิตมีค่าอยากซ่ากับแสงสว่าง นะ ปวดแก้ว ปวดแก้วปวดแก้ว ปวดแก้ว อ๋อ หมดเลยยัง
อาการเป็นไงคะ อาการเป็นไงคะ ไม่ได้นะ อ่าอย่าซ่ากับแสงสว่าง
เราจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวละ
เลย เหลืออีกสามบัตรกัน
เมา
เหลืออีกสามบัตรกัน
ดูจากตาหนู
เรามือนักสู้เรามือนักสู้
โอเค
เมาหรือยัง เมาหรือยัง
ไม่เมา
ไม่เมา อย่า อย่ามอมเหล้าสาวเชียงใหม่
อยากให้ที่นี่ปิดหกโมงเช้า
สุดยอด ยอมยอมเลยยอมเลย อ้าว มีมีอะไรอยากบอก เอฟ ซี ไหม
ไปวัดได้บุญไปห้องคุณได้อะไร
มันเพิ่งเกิดเกิด โกงโคตร เตือนไว้เลย เดี๋ยวซ่ากับแสงสว่าง เลยเหลือเท่าไหร่นะอันนี้บัตรการที่แปดบัตรการที่แปดใช่ไหมบัตรการที่แปดเหลืออีกสองบัตรเหลืออีกสองบัตรการ
ลุย
เลย ไม่ไม่ได้ถ่าย
อ้าว
เออ
ใครอยู่ไหน
ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเรียกมันมาเรียกมันมา
ไม่ไหวแล้วพี่ครับ
เออไหวไหวดิไหว
ไม่ไหวแล้ว
ไหว เฮ้ยมึงเก่งอยู่แล้วมึงเก่งอยู่แล้วไหว
เดี๋ยว ไหวที่
มึงเก่งอยู่แล้วไหวอยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรียกแคทมา
ใครอยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ไม่ใช่
เฮ้ยได้เลยเดี๋ยวมันมา เดี๋ยวพี่เรียกให้ เมาไหมเนี่ยไม่เมาใช่ไหม
ไม่เมาเชี่ยอะไรหรอก
ไม่เมา
พี่ครับ
เฮ้ยกินยังไงให้บอล
มึงอ่ะ เป็นพี่กูเลยนะถ้า
เออเออ
ถ้าสมมติว่ามึงไม่เป็นพี่กูนะกูไม่มาหรอกอีดอก
เออ เออเออเออพี่มึงพี่มึงเขาออกตรงไหนออกออก ออกตรงนี้ออกตรงนี้ ส่งมา
รองเท้าอยู่ไหน
เรารองเท้าอยู่ไหน
รองเท้าอยู่ไหน
รองเท้าอยู่ไหนเนี่ย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ค่อยๆเลย
แค่อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกมาเดี๋ยวเรียกมาเดี๋ยวเรียกมาไปนั่ง
เท้าเลย
งั้นยืนเลยยืน
เออเออยืน
มารับโดนมารับอ่ะ
กูเจ็บเท้าด้วยมึง
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
พี่อะไรอย่างนี้นะ
อืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาละ
กูแบบ
ดีดี
ยืนดีๆ
ดีดี
กูอ่ะมาไม่ไห
พรุ่งนี้ทำงานป่ะพรุ่งนี้ทำงานป่ะ
มาแล้ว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 
เออเราเรา ใช่ไหม อ่ะ
ไอเดียรถขาย
มาแล้วมาแล้วอ่ามาแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้รถกู
เออเออไป โอเค
อันนี้รถขาย
เออรถรถไปส่งมึงไงรถไปส่งมึงอ่าขึ้นไป
ขึ้นแล้ว
ขึ้นไป เอ้ยโชคดีโชคดีไป โอ้ สรุป
ฮะ
เหลือรอดอยู่สองคน นอกนั้นแม่งเรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วเออ ไหวอยู่ไหวอยู่พี่ครับ
ไหวใช่ไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหว
กลับบ้านไหวอยู่
ไหวแต่มือค้ำนะ
ฮะมือครับแล้วมือครับแล้วเออไหวอยู่
ไหวอยู่ สรุปว่าวันนี้
ค่อยๆไป ฮะ
วันนี้ทำ quest ทำ quest ไม่สำเร็จ
เติม quest
quest fail
quest fail ใช่ไหม
ว่าเออว่า
เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่อ่า
ว่าว่าว่าจะแบบสิบ bucket ผ่าน
โอ้โหสิบ bucket ใช่ไหม
เหลือเหลืออีก bucket หนึ่งตอนนี้เก้า bucket
ถ้าสิบ bucket นี่พี่กลับก่อนเลย
ตอนนี้เก้า bucket
โอ้โห
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
เอางี้เก้าบัต
รอบหน้า ฮะ
เอางี้ให้ เดี๋ยวให้คนคนดูว่าโหวตกันว่าจะทำโทษอะไร
อ่าอ่าโอเคโอเค
อ่า ทำโทษอะไรโหวตกันมาเลยอยากให้นางแบบกับตากล้องเนี่ย
อ่า อ่า
กับเนี่ยพี่ต้าเนี่ย
อ่า
ทำโทษอะไรโหวตกันมาโหวตกันมา
อ่า อ่า
แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้
อ่าโอเค
อ่าโอเค โอเควันนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับไม่ไหวละบ๊ายบายครับ
โอเค